โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tutaxa Happy Biker วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเปิดช่องอยู่เอ่อสระบุรีนะครับผมตอนนี้ก็ เป็นวันพุธนะฮะ วันพุธที่ ยี่สิบห้า นะครับผมวันนี้ก็เมื่อตีห้านะครับ น้ำมันได้ลงเนาะ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ได้ลงตอนนี้น่าจะเหลือประมาณลิตรละสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้ อ่าวันนี้ผมก็อยากรู้ว่า แซด แปดร้อย ของผมเนี่ยช่วงในน้ำมันลงเนี่ยแต่เติมสักกี่บาทถึงจะเต็มถังนะครับผม อ่าช่วงนี้ก็ดีนะครับน้ำมันลงแต่เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะแย่นะไม่มีอะไรจะกินแล้วตอนเนี้ย เพื่อนๆแถวพี่ๆน้องๆผมก็ตกงานไปหลายคนแล้วนะผมช่วงนี้ โอ้แย่มากเลยนะครับ และช่วงนี้ก็มีโรคโควิดออกมาด้วยนะครับว่าห้ามเที่ยวห้ามอะไรที่ไหนนะครับผมวันนี้ผมก็มีธุระได้จึงถึงได้ออกมานะครับที่จริงไม่อยากออกมาเลยอยากอยู่บ้านนะครับผม ตอนนี้น้ำมันของรถผมก็ หมดแล้วนะครับกระพริบแล้วเนี่ยตอนนี้กระพริบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขี่รถไปหาที่เติมน้ำมันกันว่า รถของผมเนี่ยจะใช้เงินประมาณสักกี่บาทในการเติมน้ำมันนะครับ เจ้า แซด แปดร้อยของผมนะครับปกติผมเติมอยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบนะครับเต็มถังถ้ากระพริบแบบนี้นะ อันนี้ผมก็ขี่มาสักระยะแล้วแหละเพื่อที่จะให้มันกระพริบหรือว่าอะอะไรประมาณนั้นเพื่อให้มันกระพริบจะได้รู้สึกว่ามันหมดถังจริงๆตอนนี้มันก็กระพริบมาประมาณสักห้าโลแล้วผมขี่มากระพริบตอนที่มันเริ่มกระพริบประมาณสักห้าโลแล้ว อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ไปหาที่เติมน้ำมันครับผมจะขี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอปั๊มน้ำมันหรือว่าทั้งหมด ยังไงก็ขอให้คนข้างทางช่วยผมด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสถานที่ผมบอกได้เลยสวยมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้า ตรงนั้นน่าจะเป็นอะไรไม่รู้ที่จริงก็อยากขี่เข้าไปหรอกแต่เขาเขียนว่าอย่าเพิ่งห้ามเข้านะครับตอนนี้เห็นป้ายนู่นไกลๆไหมห้าม รู้สึกเหมือนจะเป็นกับสวนหลวงหรือเปล่าถ้าถ้าแถวแถวที่ผมอยู่ก็จะเป็นสวนหลวงรเก้าเนาะแต่ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรผมไม่รู้เหมือนกันข้างในก็จะเป็นวัด แต่ตัวเนี้ยเขายังเขียนห้ามอยู่ก็แสดงว่าเขายังไม่ให้เราเข้าไปเที่ยวอะไรอยู่นะครับผม โอเคไป คอนเทนต์นี้เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้ำมันเราจะเติมเต็มถังสักกี่บาทกันนะครับ แซด แปดร้อย เนาะ ไปเราไปดูกัน ขอดูดิ อี ยี่สิบ ลิตรละ สิบหกจุดศูนย์สี่ นะครับผม น้ำมันเบนซินแท้ ลิตรละ ยี่สิบหกบาทจุดเก้าหก แล้วก็แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง สิบแปดบาทจุดเจ็ด จุดเจ็ดแปดนะครับผม แล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าห้า สิบเก้าบาทจุด ศูนย์ห้านะฮะ แล้วก็ดีเซล บี ยี่สิบ สิบเจ็ด บาทนะครับ จุดเจ็ดสี่ แล้วก็ดีเซล บี สิบ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า แล้วก็ดีเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบจุดเก้าเก้า เหมือนกันนะผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเติมเป็น แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะฮะ ฝั่งไหนครับ ต่างฝั่งไหน เก้าห้า เก้าห้า นะครับผม โอเค สุดท้ายผมก็มาถึงสักทีเดี๋ยวอัดไปเต็มถังนะครับ ว่ามันจะโดนไปเท่าไหร่นะ โอ้โห นั่น นั่นรถมาตั้งไกล เอาเป็น เก้าห้า เต็มถังเลยครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่า แซด แปดร้อย ของผมเนี่ย แก๊สโซฮอล์เก้าห้า มันเต็มถังจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอแคปชั่นสวยๆหน่อย อ่า ประมาณนี้ โอเค ปกติแล้วของผมมันจะเติมได้สักประมาณ สิบเจ็ด ลิตรนะครับ ตังก็หายไปแล้วพันหนึ่ง โอ้ไม่ เออ หายไปแล้วสองพัน อ่า ผ่านไปแล้ว สิบหก สิบเจ็ด ลิตรนะฮะ ตอนนี้ สิบแปด ลิตร สิบเก้า ลิตร เฮ้ย มันใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สิบเอ็ด ลิตรข้างล่าง อันนั้นจำนวนข้างบน สองร้อย นะครับ อันนี้เต็มถังตอนนี้ได้ สองร้อย สองร้อยสามสิบ สองร้อย เอ้ย ปกติมัน สามร้อยแปดสิบ บาทนะฮะ อันนี้คือเต็มถังแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่าน้ำมันมันลงเยอะ
ครับผม อันนี้นะมา โอเค สรุปของผมก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมเต็มถัง อ่า โอเคครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมปล่อยให้ปั๊มมันกระพริบมาก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด โลได้นะครับผม ยี่สิบเอ็ด โลบวกแหละ ผมกะเอานะ น่าจะได้ แต่เพราะว่าเท่าที่ผมได้ตั้ง จี พี เอส ไปหาพี่เขามันก็น่าประมาณเยอะอยู่ ก็บืนทางเดินทางมาระยะไกลมาก โอเค เดี๋ยวรอ ตังทอนนะ สองร้อย ก็ทอน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ครับผม สรุปว่าจากที่กระพริบมานะครับผม ตอนนี้ของผมเต็มถังอยู่ที่สองร้อยห้าสิบคือ Z แปดร้อยนะครับ ผมดันด้นมายี่สิบเอ็ดโลนะครับจากที่กระพริบนะ เริ่มกระพริบผมดันมายี่สิบเอ็ดโลนะครับผมเติมไปได้สองร้อยห้าสิบบาท ผมว่ามันก็โอเคนะเต็มถังนะ ปกติของผมถ้าผมจะดันมาขนาดนี้ผมเติมไปสามร้อยแปดสิบเลยนะครับ อันนี้ถือว่าน้ำมันลงเยอะมากก็ประหยัดเงินได้ไปประมาณโอ้ ร้อยห้าสิบเลยนะครับผมเอ้ยสามร้อยแปดสิบก็ลดไปได้ร้อยแปดสิบเลยนะครับ อ่ะสุดยอดเลยนะครับผม อ่ะโอเคสรุปคลิปนี้ผมก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เพื่อนๆก็ได้รู้แล้วว่ามันเติมไปกี่บาทนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมแล้วก็ รับฟังในการเสนอเนี้ยแบบ เออค่อยไม่ค่อยเป็นสาระเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ